อันนี้มี TH กล้องแลบลิ้นออกมานะครับทำใจเลยครับ ต้องมีการแลบลิ้นนะฮะ วันนี้ยังอยู่กับโรซี่นะครับ เป็นช่วง Ask Rosie เหมือนเดิมนะครับ How is it being back on the show?
Great. I love it.
All right. So the next question is, what's another common question you get from Thai people?
อื ม
ก็คือคำถามที่คนไทยถามบ่อย มีอะไรอีกครับ
ก็มีคนไทยหลายคนถามว่าถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษแบบคล่องเราต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อ ถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษคล่องต้องทำอะไรบ้างนะครับ If you want to speak fluent English or to speak English fluently,
อืม
what do you got to do? What do you have to do?
Exactly. What do you have to do?
Yeah, so what's the answer?
<laughs>
คำตอบของโรซี่คืออะไรครับ
โอเคสำหรับโรซี่โรซี่เชื่อว่าเราต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษทุกๆวันค่ะ
Okay, so we've got to practice speaking English every single day ก็คือทุกวันที่เราเป็นโสดนะครับ every single day อ๋อไม่ใช่ครับ every single day แปลว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็คือทุกวันที่เราเป็นโสด แต่ว่าตรงนี้แปลว่าทุกๆวันนั่นแหละครับ เวลาฝรั่งจะเน้นว่าทุกๆวันก็พูด every single day หรือ each and every day
อืม
ดังนั้นคำถามต่อไปนะครับคือเราจะฝึกยังไงดี How should we practice?
ก็เริ่มต้นที่ต้องอาปากค่ะ
อ้าปากนะครับก็คือ open your mouth, right?
<laughs> ใช่ค่ะ Exactly. Begin opening your mouth เพราะว่าเราต้องลองผิดลองถูก ค่ะ
Okay, we've got to use trial and error. Trial ก็คือทดลอง
อืม
error ก็คือ error หรือว่าผิดนั่นแหละนะครับ ทดลองแล้วก็ผิดก็คือลองผิดลองถูกนั่นเองนะครับ You have to use trial and error in your second language. Error ออกเสียงว่าอะไรนะ Error error โอเค error แล้วถ้าฝรั่งพูดว่าไม่ใช่ฝรั่ง
Error. Error.
คนไทยพูดกับฝรั่งว่า error จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เราจะเข้าใจค่ะ
เราจะเข้าใจนะฮะจะไม่
ใช่
error ใช่ไหมถ้าโอเค
ไม่ใช่ไม่ error เลย
เพราะว่าถ้า มีคนพูด error มาจะ error นะฮะแต่ยังไงก็นั่นแหละครับ practice every single day แล้วมีวิธีฝึกยังไงบ้างครับ
อืม
นอกจากอ้าปากพูดคุยกับเจ้าภาษาหรือว่าคนอื่นที่พูดอังกฤษได้
อืม Okay, so there are loads of things that Thai people can do. They can watch movies.
อ๋อ ดูหนัง โอเค watch movies
They can listen to songs.
ฟังเพลง listen to songs เพลงไทยใช่ไหมหมอลำนะฮะ
Yeah. <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้อง
อ๋อ ไม่ใช่ครับ ฟังเพลงไทยไม่ได้ช่วย โอเคฟังเพลงสากล
<laughs> ไม่ช่วยเลย
โอเคเพลงภาษาอังกฤษนะครับ
แน่นอน
อะไรอีกครับ
YouTube.
YouTube โอเค watch us on YouTube ก็ได้ครับ
<laughs>
ดูอดัมกับโรซี่ใน
Exactly.
YouTube นะครับ ดูรายการ The Breakdown หรือรายการ Speak Out ก็ช่วยได้นะครับ
อืม
หรือจะมีพจนานุกรมออนไลน์หลายเจ้านะครับ ที่เข้าไปฟังสำเนียงของแต่ละคำในภาษาอังกฤษได้นะครับ ไม่ต้องแบบทุกคำก็ได้ แต่ว่าถ้าสงสัยว่าคำไหนออกเสียงยังไงก็เข้าไปใน ก็ได้เป็น Oxford Learner's Dictionary ก็ได้เป็น Webster's Dictionary แล้วแต่จะใช้นะครับ แต่ก็กดลำโพงแล้วก็ฟังนะครับ เราพยายามพูดตามนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือ write stuff down write stuff down
I do this.
นะจดลงในสมุดนะครับ ใช้ปากกาใช้ดินสอนะครับ แล้วก็เหมือนวิธีโบราณนั่นแหละครับ เขียนลงนะครับ write stuff down จะช่วยให้คุณจำได้นะครับ So these are some things you can do to practice your English
Every day. Every
every single day ทุกวันโสดไม่ใช่ทุกวันนั่นแหละ
single day. <laughs>